สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมินนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังคงอยู่ในหน่วย เด็กดีมีวินัยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง สัญลักษณ์ประจำตัวค่ะเด็กๆ มีใครรู้จักกันบ้างเอ่ยว่าสัญลักษณ์ประจำตัวหมายถึงอะไรคะ มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ เด็กๆยังไม่รู้จักกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นนะคะ จะบอกให้ค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์ประจำตัวนะคะก็หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ให้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่งเพื่อใช้ในการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันค่ะ ไปในทิศทางเดียวกัน สัญลักษณ์ประจำตัวนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะเด็กๆ เพราะเด็กๆนะคะก็ยังเล็กกันอยู่ค่ะ ไม่สามารถจดจำสิ่งของของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รองเท้า ที่เก็บที่นอน หรือที่นั่งในห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ คุณครูนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องทำสัญลักษณ์ประจำตัวเด็กขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ รู้จักสัญลักษณ์ของตนเองค่ะ แล้วหาสิ่งของของตนเองได้ง่ายขึ้นค่ะโดยการจำสัญลักษณ์ของตนเอง รูปสัญลักษณ์นะคะเด็กๆ มีหลายแบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น รูปผัก รูปผลไม้ รูปสิ่งของ หรือรูปสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะ คุณครูนะคะจะบอกสัญลักษณ์ของเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เด็กๆนะคะจะได้เก็บของเข้าที่ได้ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะคุณครูมินนะคะก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงจับไวๆค่ะ มาให้เด็กๆได้เต้นไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเต้นตามคุณครูกันได้ไหมคะ สนุกไหมคะ คำศัพท์ในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นนะคะ ก็มีคำว่าแปรงสีฟันค่ะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ T O O T H B R U S H อ่านว่า toothbrush แปลว่าแปรงสีฟันค่ะ ท่องตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ T O O T H B R U S H อ่านว่า toothbrush ค่ะ แปลว่าแปรงสีฟันค่ะ ใบงานของเราในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นนะคะ ก็ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพแปรงสีฟันค่ะ ให้สวยงาม ทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครอง ถ่ายรูปภาพส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย